แล้ววันนี้เราอยู่กับงาน Buzzing กับ Nestle Pure Life นะครับผม เราก็จะมาทำกิจกรรมสนุกๆกัน 6 คน วันนี้มี พัสวีมาคิดขุนพล คิมจินวุกณัฐกิจเดชาวัฒน์เป็นแฟนชานที่เหลือ 6 คน วันนี้ชิลๆเลยมีเล่นเกม 2 เกมแอบอ่านสคริปต์มาแล้ว ก่อนเราออกงานอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราก็จะมีสิ่งนี้ตลอด เราก็จะต้องอ่านว่าอ่ะวันนี้แบบว่าต้องเตรียมตัวยังไง เราจะต้องพูดอะไรบ้าง ต้องมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง จะได้รู้ว่าต้องทำอะไรเนี่ยเกมแรกนะครับบรื้นบรื้นซิ่งหนีให้ทันนะครับผม เอ๊ะจินลองโอลิมปัสไอที่จินเล่นรถอันเนี้ยมันคือเก็บอะไรนะ ลูกบอลเหรอ
เย็บ
ซึ่งประสบการณ์ของคุณจินวุกคือ
ผมคือไม่รอดเลย หยิบอะไรไม่ได้
ตอนนี้เขา up level แล้วไงเขาแบบหัวขาวแล้วอะ
โอ้ไม่น่าช่วยเท่าไหร่
<laughs> ครับผมแล้วก็จริงๆมันจะมี เกมก่อนหน้าเนี้ยคือเกม ใบ้คำใส่หูฟังแล้วก็ให้เพื่อนช่วยแบบใบ้จังหวัดอะไรอย่างเงี้ยใบ้ด้วยแค่ท่าทางหรือการขยับปากก็คือต้องเป็นการอ่านปาก ซึ่งเกมนี้เราก็เล่นมา หลายรอบแล้ว ซึ่งอลันเก่งมากบอกเลย เกมนี้คือแบบตึงจัดผมเดี๋ยวผมจะต้องหาเครื่องดื่มแบบ
จริงเหรอ เติมพลังงาน
น้ำตาลเติมพลังงานก่อนเพราะว่ารู้สึกช่วงนี้ขาดน้ำตาลนะครับผมเห็นแฟนคลับพูดว่าอลันกับฮาร์ดขาดน้ำตาลเหรอตอนไปแบบเดินสายอะไรเงี้ย
เครื่องดื่ม
หน้าใครครับอันนี้
คือเครื่องดื่มที่ทำให้คนสดชื่น
เออหน้าใคร
นี่หน้าใครครับ
หน้าคนเกาหลีอะ
หน้าคนเกาหลีแต่ตอนนี้เขาหัวขาวแล้วนะครับในรูปเขายังหัวดำ
ตัวจริงน่ารักกว่า ในกล้องจับความน่ารักไม่อยู่
อืม
ทำไมพี่ๆเขาเงียบจัง
นี่พูดถึงคนนี้ดีกว่าเพราะว่า
ครับ
ผมเห็นหนังสั้นของคุณไม่ใช่หนังสั้นเดี๋ยวคลิปสั้นของคุณปล่อยแล้วกับคุณไทยชัยนนท์
ในนั้นตลกมากครับวันนั้นที่ถ่ายคือแบบว่าเหมือนเล่นตลกอะเหมือนเล่นซิทคอมเลยแบบแต่มันก็มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเนสเล่อยู่นะแบบ
เออ
การส่งอะไรเงี้ยซึ่งวันนั้นแบบถ่ายแบบสนุกมากเพราะว่าเหมือนเราแบบด้นสดกันเยอะมากแบบว่า ตอนแรก เราก็อ่านบทแล้วแบบ อ่านแต่พอทำจริงแล้วก็แบบพูดตาม feel แบบเฮ้ยเป็นไรวะเอออะไรเงี้ยแบบ เหมือนไทยแบบมันมีฉากที่ไทยต้องเดินลงจากรถอะไรเงี้ยไทยก็แบบไม่ปิดประตูผมก็แบบ ทำไมไม่ปิดประตูแล้วก็ปังอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ใช้อันนั้นไปเลย ใช่ครับ
เหมือนจะมีแค่แบบว่าเนื้อเรื่องหลักแต่เราที่เหลือเราแบบว่าใช้
ที่เหลือคือ
ความเป็นธรรมชาติหมดเลยป่ะ
ใช่ครับมันก็มีเนื้อเรื่องที่เราต้องพูดอยู่แล้วแต่ว่านอกจากนั้นเราก็เอาแบบฮาๆของเราซึ่งรอดูของคนอื่นด้วยนะครับเพราะว่าบางคนคือแบบผมบอกเลยของพี่อลันนี่ตลกมาก
จริงไหมเนี่ย
ตลกมาก
สภาพ ดูไม่ได้เลยเอาจริงๆที่ผมชอบอะ ตอนจินบ่นในไทยอะในคลิป TikTok อะ จินมันพูดเป็นภาษาเกาหลีอะ
เออพูดภาษาเกาหลีด้วย
ตอนที่แบบตอนนี้รถมันเขย่าอะแล้วจินก็ว้าวว้าวว้าวอะไรเงี้ย
เออ
ๆด้นสดไงแล้วเขาชอบเขาก็เลยเออเอาอย่างงี้มาเลยอะไร
เออชอบ
ลุควันนี้นะครับเป็นลุคหน้ามา เต็มที่ครับเต็มที่คือผมไปเห็นละครคุณธรรมคุณนะฮามากโชคดีของผมที่มีคุณอยู่ในชีวิตจริงๆ
แล้วคุณลอง spoil ของคุณให้ฟังหน่อยครับ
เท่าที่ผมจำได้นะมันเล่น TikTok อะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับกับพีวสุครับก็จะฮาเหมือนกันต้องรอดูว่าตัดมาเป็นไงนะครับตอนถ่ายก็มีฮาอยู่แต่ว่าไม่ใช่บทแบบเนี้ยไม่ใช่บทเล่นเป็นเชฟแล้วก็ละครคุณธรรมแบบเขาครับแต่ผมชอบนะผมชอบละครคุณธรรมเขามากเลย จินวุคคิมนี่เขามีความสามารถในการแสดงนะครับเวลาเล่นแบบโฆษณาหรือว่าเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาเล่นแล้วดูแบบเล่นใหญ่อะแบบดีครับผม
เออ อืม
ถ้าไปบัสซิ่ง
อยากไปไหนอีก
จะอยากไปที่ไหนในไทยนะผมก็พวกเราน่าจะไปทะเลกันบ่อยอยู่นะก็เลยอยากพาเพื่อนๆไปเขาใหญ่ครับเพราะว่า ดูแบบ เปลี่ยน vibe ดีมันน่าจะเป็น vibe ที่แบบสงบสงบ
ไปภูเขานี่คือต้องแบบว่าเดินขึ้นเขาป่ะหรือว่าแบบเป็น hiking เลยป่ะหรือว่าไง
เดินขึ้นเขาอะ ผมว่าอยู่ในห้องก็โอเคครับ
<laughs>
<laughs> อย่าเดินขึ้นเขาเลยเนาะ
มี activity อะไรบ้างที่ว่า
มี activity อะไรบ้างเหรออุ้ย activity <laughs> มี activity อะไรบ้างก็ chill อยู่ในบ้านครับอาจจะแบบเล่น pool อะไรเงี้ยว่ายน้ำในบ้านเล่นแบบบอร์ดเกมอะไรเงี้ยอย่างแต่เป็น activity ในบ้านนะครับผมจะไม่พาคนอื่นออกไปนอกบ้านเด็ดขาด
เคยเซ็นบนผ้าห่มมาก่อน
ไม่เคยครับผมนี่คือสิ่งที่ท้าทายที่สุด ของงานนี้ เอ้ยนี่ไงผมแบบมันเซ็นขึ้นไม่ได้เซ็นขึ้นแล้วมันก็จะแบบขาดมันต้องแบบ เนี่ยต้องเซ็นรูปลงมา
เออเพราะมันมีเขาเรียกว่าอะไรมี texture ของ
ใช่ใช่มันมี texture ของผ้าห่ม N E
มันต้องเซ็นไปทางเดียวกับผ้าเว้ย
เออใช่เนี่ยเซ็นทางเดียวกับผ้าอยู่ทำไมมัน
เคยเป็นร้อนในอยู่ฮะ มาร์คเคยเป็นร้อนในไหม
มันไม่ร้อนในจริง
ผมเพิ่งหายร้อนในครับ
ถ้าสมมติแบบมีบัสซิ่งอีกอะถ้าสมมติให้พวกคุณคิดเกมกันเองอะ เออคุณอยากเล่น
อ๋อ
ๆถ้าให้คิดเกม
เกมอะไร
คิดเกมกันเองใช่ไหมครับ
เล่นเกมอะไรครับผมแชร์บอลน้ำ
หมดแล้วอีกแล้วเหรอ
นอนใครนอนได้นานที่สุด
มันต้องแบบมันเสมอไง
แข่งทำสตรีทฟู้ด
ถ้าไปอินเดียผมจะพาไปกินอาหารอินเดีย
แล้วมันแข่งได้ไหมแล้วมันเกมได้ไหม
มันเกมอะไรเนี่ยคุณ
ไม่เกมทำอาหารนี่ทำ
นี่
คีอูดคีอูด
อาหารทำอาหาร
bro that's in Egypt bro.
คิว we go to Dubai bro.
You know you have
No, in Egypt, bro.
Dubai we can
to cook India food.
India food.
Yeah.
I can do it, bro.
อ๋อ
5 6 7 8แม่ เยี่ยว
แหม่
ก็บอกมาแล้ว
ก็แล้วโอเคครับทุกคน
เราจะลงไปนะฮะ
โอเคครับเจอกันครับผม
เนสเล่เพียวไลฟ์ครับ
เจือนแม่
เจือน แหม
เจอกันนะครับ
จริงเหรอขึ้นเหรอ
บัสซิ่งกับ Nestle Pure Life ครับ #Nestle Pure Life X Bus #Nestle เอ้ยบัสซิ่งกับ Nestle Pure Life ใช่ไหม
อยากแชร์เพลงรักให้เธอทุกวัน
อยากแชร์เพลง
อยากแชร์เพลงรักทุกเพลงอยากแชร์เพลงรักทุกเพลงให้เธออยากแชร์เพลงรักให้เธอทุกวัน
เออถูกอันนี้ถึงจะถูกอยากแชร์เพลงรักอยากแชร์เพลงรักทุกเพลงให้เธออยากแชร์เพลงรักให้เธอทุกวัน
อยากแชร์เพลงรักให้เธอทุกเช้าอยากแชร์เพลงรักให้เธอ
อย่าพอ จะเต็มเพลงแล้ว
สีของเลือดนักสู้มันไหล
ออกมาเป็น
สีแดง
เรื่อง spoil เรื่อง spoil ครับ คุณเป็นคนที่โตสุดของวงนะ
ว้าวสวัสดีทั้งหมดคนด้วยนะครับผมโอ้โห
เบียร์ครับ
7 8 9 Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
โย่สวัสดีครับอลันครับ
สวัสดีครับ MARCKRIS ครับ
สวัสดีครับขุนพลครับ
สวัสดีครับ JINWOOK ครับ
ว้าว
สวัสดีครับ NEX ครับ สวัสดีครับ COPPER ครับ
เย้ อันนี้ JINWOOK หรือจินฟอสนะตัวที
เฮ้ย วันนี้มาแบบจินฟรอสนะฮะ
เน่ หล่อมากหล่อมาก
ตาฟ้าด้วย
โอเคอ่ะขุนพลแล้วครับเราเป็นเที่ยวแบบไหนฮะ
ผม ครับผม
ยังเลยยังไม่ได้ตอบเลย
ผมเที่ยวแบบเป็นสายติด glam อะไรกันครับสายติด glam
ติด glam
พอติด glam แล้วมันรู้สึกว่าเราสดชื่นพอพูดถึงความสดชื่นนี่ไม่พ้นหรอกครับเนสเล่ไงเพราะเราแบบว่าพกเนสเล่ไปทุกที่เลยผมบอกเลยว่าผมไปเที่ยวนี่ผมล้างหน้าด้วยน้ำเนสเล่เลยนะ
โอ้โห
ล้างไม่พออาบด้วยนะพี่
อาบ ทำวงทำ vlog ไปเที่ยวเราก็เก่งมากนะ
เดี๋ยวนี้บอสผมนี่27 นาทีแล้ว
เดี๋ยวนี้ความยาว vlog เขานี่คือยาวขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ไม่ได้เที่ยวเก่งเดียวพูดเก่ ก่งด้วยใช่ไหมล่าสุดพูดเก่งด้วยเที่ยวเก่งด้วย
พาไปนครราชสีมาโคราช
นครราชสีมาโคราช
ครับผม
ทำไมฮะทำไมไปที่นี่ฮะ
พาไปบ้านของผมเองครับ
อ๋อ พาทุกคนไปที่บ้าน
ครับผม
ไหนที่โคราชมีอะไรบ้างมีอะไรแนะนำบ้าง
มี Copper ครับผม
โอเคเอามี Copper
มี Copper
งั้นผมล่อเขาได้ไหมผมไปที่เดียวกับเขาได้ไหมครับ
ไปโคราชเหมือนกัน
ไปโคราชเหมือนกันแต่ว่าผมพาไปอีกที่หนึ่ง
นั่นคือ
ไปไหว้ย่าโมครับ
ไปไหว้ย่าโม
เขาบอกว่าใครที่แบบไปลอดอันเนี้ยลอดประตูจะได้แบบ
แล้วจะ
ได้คู่กับคนโคราชครับ
ใช่ถูกต้องความเชื่อ
ไปไหนดีครับ
ไปไหนดี
อยากไปไหนดีอยากไปไหนดีครับเดี๋ยวผมพาไปครับ
โอ้โห นี่พร้อมพาไปทุกที่เลย
ผมรู้สึกว่าโตละอยากเป็นคนพาไปบ้างแต่ไปไหนก็ได้นะครับที่ภูเก็ตไปทำอะไรก็ได้โอทาว
ไปโอทาวไปเมืองเก่า
โอทาวมันจะมีแบบช่วงตึกที่มันแบบว่าเราเดินแล้วมันแบบน่ารักดีเป็นแบบโรแมนติกดีอะไรอย่างเงี้ย
มันแบบมีความเป็นวัฒนธรรม
วัฒนธรรมเขาใช่
แม่บีอัสไปไหม ไปนะฮะโอเค
ผมคำตอบผมคือเชียงใหม่เหมือนจินวุก
อ๋อทำไมอ่ะทำไมต้องเชียงใหม่ฮะ
ผมเคยไป ขึ้นบอลลูนที่เชียงใหม่
ขึ้นบอลลูน
ได้เมื่อกี้นี้
มา
แต่ขอเปลี่ยนจากเชียงรายไปลพบุรี
ลพบุรี
ใช่ครับ
จะบอกว่าไปดู
ลิงครับผม
ไปดูลิง
พาบีอาร์เนี่ยไปหาลิงแล้วเราไม่พลาดเราจะพกน้ำดื่มเนสเล่เพราะว่าไปให้อาหารลิงเนี่ยน่าจะคอแห้ง
อ๋อให้อาหารลิงแล้วคอแห้ง
เราแบบ เชิญครับ
เดี๋ยวนะหมายถึงเราคอแห้งหรือลิงคอแห้ง
ลิงคอแห้ง
อ๋อเพราะลิงทานอาหารเรา
ลิง
แล้วลิงจะคอแห้ง
เราบอกเฮ้ยนี่นายรู้จักนี่เปล่าน้ำดื่มที่ดีเนสเล่เพียวไลท์เรายกให้เอาไปแบ่งกันกิน
นี่ กรองละเอียดถึง 0.2 ไมครอนฝากบอกน้องลิงตัวนั้นด้วยที่เขาจะดื่มเราได้รางวัลด้วย Superior Taste Award ปี 2025
ลิงแกมนี่เนี่ยกินน้ำขนาดนี้
ครับ <laughs> มิติใหม่นะฮะถ้าไม่ใช้คำว่าสดชื่นใช้คำว่าอะไรดี
พูดคำนี้แล้วทุกคนต้องนึกออกสิ่งนี้สดชื่นเป็นอย่างแรกเลยครับ เนสเล่
เนสเล่สดชื่นเลย
คำว่า อู้
ไม่ต้องใช้คำว่าสดชื่นขออีกทีได้ไหม1 2 3
อู้ คือรู้ไหมนะมันต้องเป็นคำว่าอู้ครับ เพราะว่า feeling แบบว่าอู้ ประมาณนี้
มาแบบเป็นทำนองเลย
ใช่ครับ
แหม่ สดชื่น
ไหนลองนิยามหน่อยสิฉายาของตัวเองสำหรับการเที่ยวหรือแบบสไตล์ของเราเป็นแบบไหนสั้นๆ3คำ
ผมได้เลย
มาอลัน
Passenger Prince
อ๋อ โอเคๆนอนเยอะๆโอเคนะครับคุณบอล
นอนเยอะ
ติดแกม
ติดแกม
ติดแกมจัง
ติดแกมอะไรนะ
ติดแกมจัง
ติดแกมจังอ๋อ นึกว่าติดแกจังไม่ใช่เนาะ
โอ้ย
โอเคติดแกมจังนะ
Extreme จัด
Extreme จัด ได้อยู่ได้อยู่ next
No plan จัง
<laughs> No plan จังโอเค Copper นะครับ
เดทพาเพลินนะ
ปกตินะครับในการดูแลรูปร่างร่างกายหรือหน้าหรือว่าแบบให้ชีวิตเราแบบมีความแบบ fresh ตลอดนะครับผมอ่ะดื่มน้ำเนสเล่ครับและปกติผมแบบว่าบางทีแบบช่วงเวลาที่แบบไม่ได้กินน้ำบ่อยๆอะไรผิวก็จะแห้งเพราะฉะนั้นผมก็ต้องแบบคอยดื่มน้ำเนสเล่ให้แบบผิว fresh ตลอดอะไรเงี้ยครับ
โอ้
วิธีของผมก็คือเข้าไปเล่นแท็ก Nestle Pure Life X Bus กับ Buzzing กับ Nestle Pure Life ครับผม
เน่ โอเค
คือเปิดเข้าไปเนี่ยทุกคนจะได้เจอ ความ หล่อ ของพวกผมทุกคนก็จะได้สดชื่น
ครับผมโอเคนะครับเราไม่กับวงบัสหน่อยพูดคุยกันหอมปากหอมคอและเกมแรกของเรานะครับมีชื่อเกมว่า Deliver Love Boy เรียบร้อย
จะชนะ
ทีมที่หนึ่ง Next ขุนพลมาร์คริสเดี๋ยวนะแบ่งทีมเสร็จปุ๊บมาร์คริสพูดว่า
จะชนะไหมเนี่ย
เฮ้ย ยังไม่ทันเล่นเลยยังไม่ทันเล่นท้อซะแล้วท้อซะแล้วถอดใจเลยอ่ะส่วนทีมนั้นนะครับมี ALAN มี Copper และมี JINWOOK นะฮะ
เป่ายิงฉุบ
อ่ะ Copper ชนะมีสิทธิ์เลือกแหมช่วงนี้นี่เล่นเกมอะไรก็ชนะตลอดเลย
ผมให้เขาเริ่มก่อนแล้วกัน
อย่าลืม keyword นะ
ราชบุรี
มีคำว่าบุรีครับอย่าลืมบัสซิ่งไปด้วยบัสซิ่งไปด้วย
ลาด นาน ล้าน กาญจนบุรี
ถูกต้องครับอย่าลืมบัสซิ่งไปด้วยนะคุณบอล
นะ พรมหิดลมหิดลมหิดลผม
บัสซิ่งไปนครพนม
ถูกต้องแต่นครไม่ใช่นครถูก
ปะ ผม
บัสซิ่งไปนครปฐม
ถูกต้องครับถูกต้องครับมาร์คริสครับมาครับ
พิษณุโลก
บัสซิ่งไปพิษณุโลก
ถูกต้องโอ้โหเก่งมาก
101
เสียงดังไปเสียงดังไป
บัสซิ่งไปร้อยเอ็ด
พี่โก้
ร้อยเอ็ดถูกครับเอาไม้ลงเอาไม้ลงนะเอาไม้ลงนะเอาไม้ลงเอาไม้ลงเอาไม้ลง
บัสซิ่งไปน่าน
ถูกต้องครับ
ทำไมได้เยอะจังอะ
อะไรอ่ะ
30 วิสุดท้าย
บัสซิ่งไปสมุทรปราการ
ถูกต้องครับอุ้ยหันมาเก่งมาก
วันนี้ขุนพลก็สุดเลยเนี่ย ก็อยากชนะ
บัสซิ่งไปสุพรรณบุรี
บัสซิ่งไปสุพรรณบุรีสุพรรณบุรีสุพรรณบุรี
คือแบบอ่านมาก่อนไหมเนี่ยอ่านสคริปต์มาก่อนไหมเนี่ย
20 วิสุดท้ายครับ
ตานีบัสซิ่งไปปัตตานี
ถูกครับโอ้โหขุนพล10 วิสุดท้าย
บัสซิ่งไปศิริราช
ศิริราชอะไรล่ะชื่อจังหวัด5 4
เชียงรายบัสซิ่งไปเชียงราย
ถูก 1หมดเวลา โอ้โหเก่งมากไม่จะเก่งมากไม่ได้ยินใช่ไหม
ผมไม่ดีเลยครับไม่ดีเลย
อ่านปากอย่างเดียวเลย
อ่านปากอย่างเดียว
ฮะ
อ๋อ บัสซี่ไปสกลนคร
ถูกต้อง
ฮะ บา ลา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  มา
เออมีคำว่ามา
หา อ๋อมหาสาร ฮะ
เฮ้ย
มหาสารคาม
ใช่
บัสซี่ไปมหาสารคาม
ถูกต้องครับถูกต้องครับมา Copper ครับ50 วิสุดท้าย
อ๋อ บัสซี่ไปเพชรบูรณ์
ถูกต้อง
Copper ใช้กล้ามเนื้อเยอะมาก
30 วิสุดท้าย
กรุงเทพเหรอบัสซี่ไปกรุงเทพ
เต็มเต็มชื่อเต็มเต็มชื่อเต็มเต็ม
กรุงเทพมหานครบัสซี่ไปกรุงเทพมหานคร
ถูกต้องครับ ไปไหน
อ๋อเชียงใหม่ บัสซี่ไปเชียงใหม่
ถูกต้องบัสซี่ไปเชียงใหม่ครับ3 2 1
แม่ฮ่องสอน บัสซี่แม่ฮ่องสอน
ทันไหม ทันไหมทันหรือเปล่าทันเปล่าแม่ฮ่องสอน ทันไหมทันไหม ทันป่ะทันป่ะทันป่ะ
ทันก็ได้
ทันนะทันทันโอเคปรบมือกับทีมที่สองด้วยโอเค
ก็ไม่แย่นะ
เฉียดฉิวมาก ทีมหนึ่งทำได้10 คะแนน อีกหนึ่งทีมทำได้9 คะแนนครับโอ้โห และทีมที่ได้10 คะแนนชนะไปครับได้แก่ทีม ที่หนึ่งนะครับผม คุณพลเนสและมาคริส
กูไม่ได้นะ กูไม่ได้นะ ร้องไม่ได้นะ
นี่เอาแล้วเอาแล้ว
เออแม่
นี่เป็นเกมแรกครับ
แม่
ง่ายมากครับ
ได้
เย้
เพราะไหน
ผมออกไง
จินวุกจะเป็นผู้คุมเกม
ใช่เพราะผมมีความทรงจำไม่ดีกับรถตัวนั้นอยู่ โอลิมปัสนี่ทำผมเขินไปหมดเลย
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวพี่ผมตัวใหญ่กว่ามันตั้งหลายเท่าอ่ะ มันตัวใหญ่กว่านี้เยอะมาก
มีอะไรอยากจะพูดถึงอุปกรณ์ที่เราได้ไหม
ผมว่า ผมท้อแล้วเป็นผมเกิดขึ้น ยังไม่เริ่มเลยผมจะตกแล้วอ่ะ
มาดิเราดูสนุกไหมเราดูสนุกไหม
ซ้อม
ซ้อมเก็บขวดน้ำดื่มเนสเล่เพียวไลฟ์ให้ได้มากที่สุดและเป็นผู้คุมเกมให้เร็วที่สุดด้วยพร้อมนะพร้อมแล้ว เริ่มครับ
เนสเล่เพียวไลฟ์รสชาติที่ชอบคุณภาพที่ใช่หยุด
โอ้ย
เนสเล่เพียวไลฟ์รสชาติที่ชอบคุณภาพที่ใช่ หยุด
นี่ตอนนี้ เห็นใจอลันมากเลยอ่ะ
เอาจริงเมื่อกี้เห็นพี่มาร์คขยับอ่ะ
คนอื่นไปกันครึ่งทางนะอลันยังออกมาได้2-3 ก้าวเอง
โอ้ย เนสเล่เพียวไลฟ์รสชาติที่ชอบคุณภาพที่ใช่หยุด
โอเคมาดูได้
อันนี้ใครวะเนี่ย ไม่เห็นหน้าเลยไหนขอดูหน้าหน่อยดิ ว้าวน่ารัก ไม่ล้มหรอ
นิ่งมากนิ่งมาก
โอ้ยหิวน้ำจังเลย โอเค เนสเล่เพียวไลฟ์รสชาติที่ชอบคุณภาพที่ใช่ หยุด เขาแค่อันนี้ไม่ได้หรอเอาเลยครับ เอาเลย เอาเลย ผมนึกว่าถุงมือมันจะง่ายไม่หยิบเลยไม่ได้เลย หยุด เส้นชัยคือตรงไหนนะเอ
ไม่แต่ว่าตอนนี้ตรงนี้จินมุกนิดนึงสงสารหลังขุนพลมากนะฮะ นี่โค้แบบนี้มานานมากแล้วนะเนี่ย
เนสเล่เพียวไลฟ์รสชาติที่ชอบคุณภาพที่ใช่ หยุดเอาแล้วพี่อ่ะ
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว เป็นไง บอกแล้วจินมุกบอกผมโชคดีมากที่เป็นผู้คุมเกม
สนุกจังเลย
คนที่เก็บขวดน้ำดื่ม Nestle Pure Life ได้มากที่สุดนะครับจำนวน 17 ขวดด้วยกันครับ
โอ้โห
17 ขวดด้วยกันและผู้ชนะในเกมนี้นั่นก็คือ มาร์คคริสครับ17 ขวด ขุนพลได้ 14 ขวดครับ ขุนพล 14 ขวดแล้วก็รองลงมาจะเป็น NEX 11 ขวดนะครับ แล้วก็ของอลันเนี่ยได้ 11 แต่ว่าฟาวแต่ว่ามีฟาวใช่ไหมเขามีฟาวใช่ไหมเอาหมดเวลาก่อนไงแล้วเขาเส้นชัยไม่ทันใช่ถูกต้องนะครับไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจขนาดนั้นลูก โอ้โหนะครับแล้วก็ COPPER นะครับก็ฟาวไปก่อนตกรอบแบบได้3 ขวดนะโอเคไม่เป็นไรครับปรบมือกับทั้ง6คนด้วยนะครับเรียบร้อย
เก่งอ่ะ ขอบคุณครับคุณเน็ก ครับก็ดีใจที่ได้เป็นผู้ชนะอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
แม่
จะบอกว่าไม่ได้ชนะมานานมากแล้ว เริ่มกลับมาไม่ชินอีกแล้วนะครับผม
ครับ
คุณไม่ได้ที่หนึ่งเสมอไปมา ไม่ได้ที่หนึ่งเสมอไป
นี่ spoil อะไรหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เฮ้ย อีกแล้วเหรอนี่วันนี้วันเสาร์นะไม่ใช่อลัน Sunday นะฮะ spoil แล้วเหรอ
มัน พี่มาครับว่า
อย่าพึ่งเลย
ครับผม
อย่าพึ่งเลยพูดถึงคอนเทนต์นี่หน่อย เพราะว่าจริงๆเรามีปล่อยไปละหนึ่งตอนใช่ไหมฮะแต่พวกคุณก็ได้ไปถ่ายมาแล้วใช่ไหม
ผมเอ้าความจริงเราถ่ายกันมาหมดแล้วแต่เรากำลังแบบว่าทยอยปล่อยกันเขาเรียกอาทิตย์ละคู่อาทิตย์ละคู่ไปเรื่อยๆ
ถูกต้องเราจะปล่อยในทุกๆวันศุกร์นะฮะจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้เลย
ใช่แล้ว
เวลาเที่ยงตรงนะครับผมฝากติดตามด้วยนะ
ครับผมบอกเลยคู่ผมตึงมาก
มีภาพนิ่งหลุดมาด้วย
คู่อยู่ตึงนะคู่ไอ้แซ่บมากบอกเลย
แซ่บมากแซ่บจัดแซ่บเลยใช่ไหมฮะแซ่บแบบแซ่บกว่าผมสีแดงของคุณอีกใช่ไหมฮะ
อยู่แล้วครับผม
โอเค
ทุกคนพร้อมนะครับ งั้นพี่ครับผมขอ music มาเลยพี่
แม่
It feels so fresh and free. Baby กอดฉันที ก็ร้อนข้างในหัวใจที่มี Feeling แบบว่า ooh we could go like boom boom baby Fresh go แล้วในทุกนาที ที่ฉันมีเธออยู่ก็สดชื่นแบบนี้ Feeling แบบว่า ooh แค่มีเธอก็ cool cool baby แค่เราคงไปด้วยกัน
ไงบ้างผู้ชนะผู้ชนะวันนี้
อะไรนะครับผม
ชนะเกม
ชนะเกมนี้ครับเอาจริงรู้สึกดีมากครับเพราะไม่ได้ชนะมานานมากครับผมว่า รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาชนะอีกครั้งหนึงนะครับ
จะไม่มีของรางวัลไม่
ถึงอาจจะไม่มีรางวัลไม่เป็นไรนะครับผม จริงๆก็แพ้ได้นะไม่ต้องแพ้ด้วย
ผมลบล้างเขาเรียกว่าคำสบประมาทผมได้แล้วครับคือเวลาไปงานนี่เล่นเกมนี่แพ้ตลอดเลยแต่วันนี้ก็ชนะก็รู้สึกดีใจมากๆอันนี้เหมือนสัมภาษณ์แบบนักกีฬาตอนแบบแข่งชนะ
แต่ว่าวันนี้ผมตื่นเต้นมาก ได้เจอทุกคนเนี่ยบอกเลยว่าทุกคนสวยมากนะวันนี้
แม่
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้เจอทุกคนเพราะว่าคิดถึงตลอดครับแล้วก็พอได้เจอทุกคนก็ไม่หายคิดถึงอยู่ดีครับเพราะว่าจะคิดถึงตลอดไปครับ
โอ้
รักนะครับจุ๊บจุ๊บ
โอ้โห
ครับผมก็อย่าลืมซีรีส์ของเราครับที่ตอนนี้ปล่อย episode ของ JINWOOK และ THAI ไปนะทุกวันศุกร์ เวลาเที่ยงตรงครับผมบอกเลยว่าแซ่บเด็ดทุกคู่ครับผม
อ๋อ และคือตัวคอนเทนต์ใช่ไหม
ใช่ครับ
และเหมือนเดิมครับทุกคนอัลบั้มแรกของพวกเราครับผม The First Album because of you I shine ผมก็ตั้งใจสรุปมาเป็นของขวัญให้ BUS ทุกคนเลยนะครับผม แล้วก็เร็วๆนี้ครับซิงเกิล Comeback ครับผมฝาก ด้วยนะครับ แหม
แหม
อะไรนะไม่รู้เรื่องเลยนะ
เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ พวกเรา BUS และ Nestle Pure Life นะครับ จะมีเซอร์ไพรส์ครับเดือนกรกฎาคมครับกรกฎาคมใช่ July ครับ July เดือน July นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับที่ Nestle Pure Life แล้วก็BUS Official ได้เลยนะครับผม
เรียกว่าถ้าทุกคนหาน้ำดื่มที่ชอบแบบคนที่ใช่แบบผมก็อย่าลืมเนสเล่นะครับฝากด้วยครับผม
Nestle Pure Life is
<laughs>
สนุกมากครับทุกคนวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่ enjoy นะครับ
เลทไหมอ่ะ
ก็ขอบคุณที่มาหากันนะครับทุกคนถึงแม้ผมจะต้องใส่ถุงมือแมวนะครับหรือเป็นเหมียวเฟอร์แล้วก็แพ้ไปนะครับผมก็สนุกครับวันนี้เพราะได้เล่นเกมทั้งสองเกมแล้วก็ได้เล่นมุกปล่อยมุกไปหลายมุกอยู่
โอ้ ต้องถึงนู่นกี่โมงครับพี่ เดี๋ยวพวกผม9คนไปENHYPEN กันครับผมไปดูคอนเสิร์ต
ไปดูคอนเสิร์ต ENHYPEN ครับก็เป็น
ใช่มีพี่มาร์คจินแล้วก็ภูไม่ไปใช่
มาร์คจินภูครับที่ไม่ได้ไปครับ นี่เป็นครั้งที่สองที่ผมไปดูเคป๊อปนะครับเพราะว่าครั้งแรกคือผมไปดูน้องสาวนะครับก็คือ Baby Monster ซึ่งได้ดูในเดือนเดียวกันเลยเป็นการเพิ่มแบบแรงบันดาลใจให้ผมทั้งสองรอบในเดือนเดียวคือจริงๆผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมมาเริ่มตามเนี่ยผมรู้สึกว่าผมมี inspiration มากขึ้นในการเป็นไอดอลไปครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนผมจะพูด
เอาอีกแล้ว
โอเคครับผมแหมนะครับเราก็มีเรากำลังจะไปไอคอนเสิร์ต ENHYPEN กันนะครับ เราเสร็จจากงาน Buzzing กับ Nestle Pure Life แล้วนะครับผมก็ตอนนี้พวกเรากำลังทยอยเปลี่ยนชุดกันอยู่ ครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูคอนเสิร์ตกัน ENHYPEN นะครับ Pass the mic pass the mic you stay still
จะไปดูพี่เจครับ
ผมก็ไปดูเจเหมือนกันครับ แต่ว่าผมไปดูเจร้องเพลงครับผม
เจไดใช่ไหม
ฮะ ไม่ครับเจไดครับ ได้ครับไปกันครับ